สำหรับพิมพ์ตัวนี้มันเป็นพิมพ์บอนไซสี่ชิ้นอย่างนี้นะครับ อันนี้หนึ่งสองสามสี่นะครับ ประกอบมันจะมีฝั่ง A
ประกอบเหมือนกันทั้งสี่ด้านนะเนาะ
ประกอบเหมือนกันทั้งสี่ด้านนะครับ หมุนยังไม่ต้องแน่นนะครับ หมุนแค่ให้มัน ไปถึงน็อตอีกตัวก่อนนะครับ เราค่อยมากระชับให้แน่นอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ เราค่อยมาย้ำให้แน่นอีกทีหนึ่ง แล้วตัวนี้ก็จะทาน้ำมัน พิมพ์ในก็จะทาน้ำมันเช่นกัน โดยที่เราใช้น้ำมันเครื่องเก่ามอเตอร์ไซค์อันนี้เราทาเยอะ ทาเยอะเนี่ย มันยิ่งถอดง่ายนะครับ ทาตรงปากมันด้วย ทาให้ทั่วให้ชุ่มโดยเฉพาะแบบที่มันมีโค้งอย่างเงี้ยนะครับร่องข้างในด้วย เราต้องทาให้ถึงนะครับ มีจุดอับของมันด้วยนะครับ อันนี้เป็นรูระบายน้ำให้สี่นะครับสี่ท่อ ความนี้ได้เลยนะครับ ทาชุ่มเลย พิมพ์ในนี้ต้องชุ่มนะครับ ส่วนมากพิมพ์ในเนี่ยมันจะแห้งก่อนพิมพ์นอก โดนลมโกกนิดนึงก็จะแห้งเร็วนะครับนี่เสร็จปุ๊บ จะมีท่อตัวนี้ เราบีบลักษณะอย่างนี้ ให้เข้าไปก่อน ไม่ต้องแน่นมาก มันจะลดแรงเสียดทานของปูน เวลาถอดมา พลาสติกตัวนี้จะติดอยู่ในปูนแล้วเราค่อยหนีบออกทีหลังนะ เพื่อจะให้ ปากกระถางเนี่ยมันไม่มีรอยกระแทกจากเหล็กโดยตรงปูนไม่ติดกับเหล็ก มันก็จะถอดแล้วก็ปากจะคมครับ แล้วเราก็ไปประกอบ